เริ่มต้นกันด้วยคำถามที่ถามท่านผู้ชมว่าชอบฟังเพลงของวงสุนทราภรณ์หรือไม่แน่นอนนะครับมันจะเป็นเพลงอมตะที่นักร้องหลายคนนั้นเป็นนักร้องสมัยก่อนรุ่นแรกๆที่แนวดนตรีนั้นจะใช้จังหวะเป็นหลัก ไม่ว่าจะเป็นจังหวะชาชาชาแทงโก้รุมบ้าก็มีรวมกระทั่งออฟบิกเรียกกันว่าเพลงสมัยก่อนนั้นนอกจากเป็นเพลงอมตะถ้าฟังในสมัยนี้แล้วนักร้องก็เป็นอมตะด้วยอย่างเช่นวันนี้จะมาพูดถึงนักร้องในวงสุนทราภรณ์คนหนึ่ง ถ้าเอ่ยชื่อเพลงเนี่ยเชื่อว่าหลายคนต้องรู้จักทันทีเลยก็คือเพลงพรหมลิขิตนี่แหละ ต้องรู้คนร้องเป็นอย่างดีก็คือวินัยจุลบุษปะเมื่อก่อนนั้นเป็นนักร้องนำวงดนตรีสุนทราภรณ์เป็นหัวหน้าวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์แล้วก็วงสังคีตสัมพันธ์หลายคนอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะทำไม บางทีก็เรียกวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์หรือบางทีก็วงดนตรีสุนทราภรณ์จริงๆก็วงเดียวกันนั่นแหละคือเมื่อก่อนเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์เนี่ยจะชื่อว่ากรมโฆษณาการวงดนตรีนั้นก็จะใช้ชื่อวงดนตรีกรมโฆษณาการพอมาตอนหลังเนี่ยกรมโฆษณาการเปลี่ยนเป็นกรมประชาสัมพันธ์ก็ใช้ชื่อเป็นวงกรมประชาสัมพันธ์แต่ว่าถ้าวงเนี่ยเล่นนอกราชการเนี่ยวงดนตรีนั้นก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นวงดนตรีสุนทราภรณ์โดยคำว่าสุนทราภรณ์เนี่ยก็ผสมผสานมาจากนามสกุลของครูเอื้อสุนทรสนานนี่แหละและก็คนรักชื่ออาภรณ์ก็ผสมผสานมาเป็นวงดนตรีสุนทราภรณ์เพราะฉะนั้นวินัยจุลบุษปะเนี่ยก็อยู่ในวงนี้แหละร้องเพลงอมตะแบบเนี้ยที่ต้องพูดว่าเป็นเพลงอมตะก็คือถ้าฟังในสมัยนี้ก็คือเพลงอมตะนี่แหละไม่ว่าจะเป็นเพลงพรหมลิขิตฟอเฟื่องฟ้าเย็นลมว่าวดาวล้อมเดือนทะเลบ้าก็น้ำเสียงของวินัยจุลบุษปะนี่แหละโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าในจังหวะแทงโก้เนี่ยวินัยจุลบุษปะนี้ถนัดเลยจนได้รับฉายาว่าเป็นราชาแทงโก้เพราะฉะนั้นเล่าความตามอดีตก็คงจะต้องมาพูดถึงคุณวินัยจุลบุษปะนิดหนึ่งเพราะว่ามีคลิปที่ผ่านมาพูดถึงศรีสุดารัชตะวันก็ไม่ใช่ใครเลยก็เป็นคู่ชีวิตนี่แหละที่อยู่ในวงสุนทราภรณ์เหมือนกันเพราะฉะนั้นประวัติของเขาเป็นอย่างไรลองฟังกันดูนะครับ วินัยจุลบุษปะนี้ไม่ใช่ชื่อจริงของเขานะครับ แต่นามสกุลเนี่ยคือนามสกุลจริงชื่อเดิมของเขาคือวัฒนาจุลบุษปะเป็นบุตรของรองอำมาตย์โทขุนประมาณธนกิจและก็นางน้อมเกิดที่บ้านช้างวัดมหันกรุงเทพนี้เองโดยวินัยจุลบุษปะเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน พ.ศ.
2465 ก็ปลายสมัยรัชกาลที่ 6 มีพี่น้องทั้งหมด 5 คน วินัยจุลบุษปะเนี่ยเป็นคนโตใน 5 คนนี้ และสมัยก่อนเนี่ยพ่อของวินัยจุลบุษปะเนี่ยต้องรับราชการเป็นคลังจังหวัดก็ต้องโยกย้ายไปตามต่างจังหวัดอยู่เสมอก็เลยทำให้วินัยจุลบุษปะเนี่ยต้องย้ายตามพ่อไปเรื่อยๆในที่สุดเนี่ยก็ไปอยู่ที่กาฬสินธุ์หลายปีเลยจนมาเรียนต่อที่กรุงเทพโรงเรียนราชบพิตรสำเร็จการศึกษามัธยม 6 ก่อนนั้นก็พักอยู่กันที่สี่สาวเทเวศนี่แหละที่สำคัญก็คือว่าพ่อแม่ของวินัยจุลบุษปะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวพันกับวงการเพลงเลยแต่ว่าวินัยจุลบุษปะเนี่ยชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆเลยเรียกกันว่าพยายามฝึกร้องเพลงต่างๆและนักร้องที่ชอบในสมัยนั้นเนี่ยก็คือครูล้วนควันธรรมนี่แหละซึ่งเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงในยุคนั้นเลยก็พยายามจะฝึกร้องเพลงมาตลอดจนกระทั่งจบการศึกษาแล้วเนี่ยญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งเนี่ยรู้จักกับกรมโฆษณาการก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าจะมีวงดนตรีกรมโฆษณาการนี่แหละญาติผู้ใหญ่คนนั้นก็เลยพาวินัยจุลบุษปะเนี่ยที่ชอบในเสียงเพลงเนี่ยมาฝากไว้ที่กรมโฆษณาการเมื่อมาอยู่ที่นี่เนี่ยวินัยจุลบุษปะก็มีความที่แน่วแน่เลยว่าจะเป็นนักร้องอาชีพนี่แหละระหว่างที่ยังไม่ได้สอบบรรจุเข้าราชการพลเรือนตามระเบียบต่างๆพวกนี้ก็เลยไปฝึกร้องเพลงกับครูเวศสุนทรจามรซึ่งเป็นรองหัวหน้าวงดนตรีกรมโฆษณาการรองจากครูเอื้อนี่แหละครูเอื้อสุนทรสนานนั้นเป็นหัวหน้าวงดนตรีกรมโฆษณาการครูเวศนี่ก็เลยสอนหลักการร้องเพลงให้กับวินัยจุลบุษปะพร้อมกับศิษย์อีกคนหนึ่งก็คือเพ็ญศรีพุ่มชูศรีและวินัยจุลบุษปะเนี่ยเมื่อมีความเชี่ยวชาญในการร้องเพลงก็อยู่กับวงสุนทราภรณ์นี่แหละคือตอนนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้บรรจุเป็นข้าราชการก็จะมาร้องเพลงข้างนอกก็จะใช้ชื่อว่าวงสุนทราภรณ์แต่พอวินัยจุลบุษปะได้บรรจุเป็นข้าราชการแล้วเนี่ยเขาสังกัดกรมโฆษณาการก็จะร้องเพลงในวงกรมโฆษณาการได้เลยไม่ต้องออกไปร้องข้างนอกในกรณีพิเศษอะไรก็แล้วแต่ร้องข้างนอกก็จะเป็นวงสุนทราภรณ์นี่แหละก็ได้เข้าวงเมื่อปีพ.ศ. 2488 ตอนนั้นอายุก็ประมาณ 23 ปีก็เลยใช้ชีวิตนี้อยู่กับเสียงเพลงมาตลอดไม่ได้ไปทำงานที่ไหนรับราชการอยู่กรมโฆษณาการต่อมาก็เปลี่ยนชื่อเป็นกรมประชาสัมพันธ์เรียกกันว่าอยู่ถึง 38 ปีจนกระทั่งปลดเกษียณในปี 2526 นี่แหละที่สำคัญวินัยจุลบุษปะเนี่ยก็ได้หัดเล่นไวโอลินแต่ว่าไม่ได้ฝึกอย่างจริงจังเท่าไหร่ฝึกแต่การเป็นนักร้องนี่แหละร้องเพลงแบบนี้ได้ดีกว่าการเล่นดนตรี ตอนออกไปร้องเพลงต่อสาธารณชนจริงๆเนี่ยเป็นครั้งแรกที่วินัยจุลบุษปะตอนนั้นได้ออกไปเนี่ยก็ไปที่โรงภาพยนตร์โอเดียนครูเวศก็พาไปร้องเพลงด้วยเพลงที่ร้องนั้นก็เป็นเพลงทาสน้ำเงินนะครับครูเวศเป็นคนแต่งทำนองแต่ว่าปูเอิบประภัยเพลงผสมเนี่ยเป็นคนแต่งคำร้องเรียกว่าตอนไปร้องต่อสาธารณชนครั้งแรกเนี่ยทำให้ผู้คนนั้นฮือฮาแล้วก็มีเสียงหัวเราะว่าเอ๊ะนักร้องคนนี้มันจะร้องเพลงได้หรือแต่พอร้องจริงๆแล้วเนี่ยวินัยจุลบุษปะเนี่ยกลับร้องด้วยเสียงอันนุ่มเย็นแจ่มชัดผู้คนที่ฟังเนี่ยก็เลยนั่งฟังแบบเงียบกริบแล้วก็เพลินไปกับเสียงเพลงเพลินไปกับเสียงร้องของวินัยจุลบุษปะอย่างที่เราได้ยินเสียงร้องของเขาแบบนั้น พอวินัยจุลบุษปะเริ่มเป็นที่รู้จักของผู้คนทั่วไปเนี่ยก็เลยมีการบันทึกเสียงลงแผ่นเสียงในสมัยนั้นเพลงแรกเนี่ยที่บันทึกเนี่ย คือเพลงเรารักกันแล้วก็ต่อมาหลายเพลงเลยแต่ว่าเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับวินัยจุลบุษปะในตอนนั้นนะครับก็คือเพลงเย็นลมว่าวนี่แหละเชื่อว่าหลายท่านหรือเป็นคนในสมัยก่อนยังอยู่เนี่ย จะได้ฟังเพลงนี้แน่นอนเพราะว่าทุกคนที่ได้ฟังเพลงนี้เนี่ยจะรู้สึกว่าปลอดโปร่งชื่นชมในสายลมแล้วก็ท้องฟ้าที่สดใสกับเนื้อเพลงที่วินัยจุลบุษปะนั้นร้องอยู่นี่คือที่มาที่ไปของวินัยจุลบุษปะเรียกกันว่าชีวิตของวินัยจุลบุษปะนั้นก็ใช้ชีวิตแบบเรียบๆง่ายๆพอหลังจากปี 2495 เนี่ยศรีสุดา รัชตะวรรณเป็นนักร้องสาวที่เข้ามาอยู่ในวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ด้วยทั้งสองก็เลยต้องตาต้องใจก็เลย เป็นคู่ชีวิตกัน ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2499 มาตอนหลังเนี่ยวินัยจุลบุษปะก็เป็นหัวหน้าวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์แทนครูเอื้อสุนทรสนานเพราะว่าครูเอื้อนั้นเกษียณอายุไปเมื่อ1ตุลาคมพ.ศ. 2515 ซึ่งพอหลังวินัยจุลบุษปะเกษียณอายุเนี่ยวินัยจุลบุษปะและก็ศรีสุดารัชตะวันก็ได้ร่วมตั้งวงดนตรีชื่อวงดนตรีสังคีตสัมพันธ์นี่แหละที่บอกว่าเป็นหัวหน้าวงดนตรีสังคีตสัมพันธ์อีกด้วยซึ่งมีครูเสถียรปานคงอดีตข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์เป็นผู้ควบคุมวงและก็ร้องเพลงอยู่กับวงดนตรีสังคีตสัมพันธ์จนกระทั่งบั้นปลายชีวิตเนี่ยวินัยจุลบุษปะก็ถึงแก่กรรมเมื่อวันที่14กันยายนพ.ศ. 2442 อายุ 77 ปี ฝากผลงานไว้ทั้งหมดประมาณ 300 เพลง ขณะอยู่ในวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์และก็วงดนตรีสุนทราภรณ์ซึ่งเพลงต่างๆนั้นเชื่อว่ายังหาฟังกันได้กับเสียงที่เป็นอมตะของวินัย จุลบุษปะ ฉายาราชาแทงโก้นะครับใครมีข้อมูลต่างๆสามารถที่จะพูดคุยคอมเมนต์กันได้กับเล่าความตามอดีตอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ